ครับ พอไปมามา เข้าทางก็เริ่มนอน สี่ทุ่มครึ่งห้าทุ่มประมาณนั้นนะครับ เอาง่ายๆแล้วกูไม่ได้กินอะไรเลยนะกูกินแค่เอ็ดกระป๋องอะ เออกินแค่เอสกระป๋องนะ จำไว้ไว้นะครับเอส โคตรกระป๋องนะครับแต่ก่อนเท่าไหร่สิบห้าตอนนี้กูว่ายี่สิบแน่ๆเออตอนนี้นะ แต่ก่อนนะปีห้าเก้าสิบห้าบาท โอ้คือ ไม่อยากจะเชื่อเออกูกินไปได้ไงอ่ะ แล้วเข้าค่ายตอนปห้ากูกินไปห้ากระป๋องอ่ะโอ้โห สมแล้วเฮีย <laughs> คือมัน เนี่ยคือมันก็เออก็ดีนะนี่ไปนี่แล้วไม่ใช่อะไรหรอก ไปเจอ บี เอ็น เค ครับ <laughs> เฮ้ย พี่ทำไมพี่ไปเจอ บี เอ็น เค ทำไมผมไม่ไปเจอกูก็ไม่รู้ไงวันนั้นนะเขาไปอะไรวะไปนงนุชเนาะเออคือก็ เฮ้ย ไอ้เหี้ยทำหน้าคุ้นๆวะ แล้วเอาง่ายๆอ่ะ เอาง่ายๆอ่ะ ครูฝึกก็เดินไล่ๆเรียกมาผมอ่ะผมก็ถามฝึกครูฝึกครับ น่าจะ บี เอ็น เค ครับผม <laughs> ครูฝึกก็เงืองงงแล้วครูฝึกคนนั้นก็เป็นรองหัวหน้าครูฝึกอ่ะเออเฮ้ยใช่ว่ะ <laughs> ก็เอออยู่นิ่งๆเถอะ อยู่นิ่งๆเดินตามเพื่อนไป <laughs> ได้เจอก็ยังดี <laughs> ไอ้เหี้ยจริงเจอ ตอนนั้นก็คือปีหกหนึ่งอ่ะกุมภาหกหนึ่งอ่ะสุดก็มีแต่รุ่นหนึ่งแหละผมว่านะ มีพวกเจอปางปันโมบายไข่มุกอะไรเงี้ยเออซึ่งก็ ยิ้มแป้นเลยทั้งวันในสัตว์พอไปถึงเท่านี้ นั่งสืบต่อครับก็กินคงกินข้าวอะไรไปมามาเออนะครับวันแรกมื้อแรกเลย แม่งบอกฉันร่วมเอ้ยเออฉันร่วมมาแหละ เทข้าวไปปึ๊บเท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  แล้วก็เชิญรับทานปึ๊บปึ๊บปึ๊บขอบคุณครับขอบคุณครับปั๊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 บไม่กินไอสัตว์กูกินคนเดียว คือมื้อแรกมันจะเป็นข้าว เป็นถ้วยที่มันเป็นถังนั่นแหละแล้วก็มี ต้มจืดไก่ผัดขิง ผัดรวมมิตรเจไอสัตว์แล้วถ้ารวมปันรวมกันเข้าไปมันจะกลายเป็น อาหารแห่งความเครียดลากครับพอมามาเป็นอาหารหมาครับ มันคืองั้นเลย เอาง่ายๆอ่ะที่ผมไปเข้าค่ายมาเนี่ย masterpiece เนี่ยสุดๆคือป หกที่ผมไปเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อตัวสายตาตัวเองเลยว่า ทำอย่างนี้ก็ลงคอไว้ เด็กโรงเรียนเมืองป ห้า ป หกโรงเรียนอื่นอีกสามสี่โรงเรียนคือมัน ดีมากเลยอ่ะ คือมันก็โอ้โห โคตร โคตรสุดยอดเลยอ่ะ นะ คือมันไม่ใช่ว่า เอาง่ายจริงนะก็คือ คือฉันรวมอ่ะ มันก็เป็นของคนปกติเราก็อยู่ได้ในทหารน่ะ ข้าวกล่องเดียวต้องแบ่งกินกินเม็ดนึงก็ยังดีนะเออจริงเพราะข้าวมีอะไรข้าวมีน้ำตาล ใช่หรือวะเออก็ใช่อะไรเหี้ย แม่งในหลวงรอเก้าก็เหี้ยมากเลยข้าวอร่อยโอ้ข้าวคงอร่อยอร่อยตรงไหนวะ นะ อืมดีจริงๆนะครับผมเป็นครูแบบว่าจำไม่ได้แล้วนะครับคือมันนานมากนะครับก็คือมันก็เออ ที่นี่มีอาถรรพ์เมื่อปีสี่หก มีคนตายโอ้โห ลูกเสือครับ แล้วมันเป็นลูกเสือมันเป็นตึกเนินแต่ก่อนอ่ะสองตึกกูจำลองอีกแล้ว <laughs> ตึกนี้ ซึ่งผมตึกผมที่อยู่อยู่เนี่ยอ่ะอย่างนี้อันนี้จะเป็นลูกเสืออันนี้จะเป็นนักเรียนเท่งแต่ก่อนอ่ะตรงเนี้ยมันจะเป็นตึกของลูกเสือนอน นะครับมันจะเกิดเหตุการณ์ก็คือมีคนผลักตกระเบียงแล้วเสียชีวิตคือโอ้โหมันก็แปลกนะ นะฮะ คือมันก็โอ้สุดยอดมากนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็เป็นเนตรนารีซึ่งตอนนี้ก็มาอยู่ลูกเสือแหละเออ นะฮะก็ ก็คุยเรื่องไปเรื่องมาจนถึงเที่ยงคืนครับ มีคนหลับแล้วด้วย เออ ครูฝึกก็ไม่ได้ทำอะไรนะก็บอกว่าให้ ปลุกปลุกปลุกให้มาตื่น นั่นแหละแล้วก็ขึ้นพอขึ้นไปก็คือบอกระเบียบกฎอะไรพรุ่งนี้เช้าอะไร อะไรครับผม นะก็ขึ้นไปขึ้นไป นะครับ ก็ขึ้นขึ้นขึ้นห้ามมองข้างล่างโดยเด็ดขาดหากครูฝึกเห็นจะเรียกลงข้างล่าง แล้วกูเข้าไปนอนห้ามเอ๊ะอะไรวะ กูเดินปุ๊บกำลังจะเข้าห้องปี๊ดปี๊ดปี๊ดลงมาอีกแล้ว สุดยอดแต่ครูฝึกไม่ว่าเว้ยแล้วครูฝึกคนที่พูดนะที่มาคุมกูอ่ะเขาบอกว่าเสร็จพร้อมกันเออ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 กินกันช่างมันไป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 กินข้าว นี่ครับก็จะตั้งล้อมวงนะฮะ นะครับก็ หลังจากนั้นก็ไปเตรียมซื้อ อาหารแล้วตอนนั้นน่ะก็เหมือนกับตอนป ห้าเลยครับมีตังสองร้อย ซื้อ ซื้อไอ้กระป๋องกระป๋องก็สิบห้าบาท <laughs> เอาจริงเพื่ออะไรกระป๋องก็สิบห้าบาทมสามก็ซื้อแบบเนี้ย <laughs> คือไม่ไม่หิวเหี้ยอะไรเลยใช่ไหม เขาบอก <laughs> กูโคตรสุดแล้วอ่ะ มีนมอีกสี่กล่องตอนวันเดอะมสองอ่ะคือไม่ได้กินอ่ะ คือใครมีอาหารอะไรให้ออกวางข้างนอกให้หมดกูไม่เอาออกเว้ย เออแล้วก็อยู่ในนั้นแหละถ้ามดขึ้นแล้วมดขึ้นของใครรับผิดชอบร่วมกันชิบหายไงดีนะไม่โดน <laughs> รุ่นน้องครูฝึกรุ่นน้องครูเวล่าแหละเออแม่งไอ้เหี้ยกับหัวหน้าครูฝึก เหมือนเหมือนมันเหมือนเขาไม่ได้ซ้อมคิวอะไรมากแล้วก็เอออย่างนี้ก็เรียบร้อยครับ แล้วก็จะมีช่วงหนึ่งครับที่ หัวหน้าครูฝึกอะครูบิ๊กอะคุม เปิดเพลงนี้เลยถ้าเขาไม่รักอยู่เฉยๆก็เขารักเนี่ย ไอสัตว์ร้องกันพึบ พอครูฝึกมาเท่านั้นแหละร้องหาพ่อมึงอะ เป็นผมก็สตันนะครับ ฟิลขาดเลยครับตอนนั้นเพราะผมก็ ไม่ได้ร้องทุย <laughs> สามสีฟ้าห้องเจ็ดสีเหลืองห้องสิบเอ็ดสีส้ม <laughs> เพราะมีสีเขียวไงเออเราก็เลยใช้แผนกลยุทธ์ก็คือใส่ชุดจำลองเหลืออีกชุดหนึ่งก็คือเสื้อดำ นะฮะที่ นั่นมานะตอน นั่นนะครับ ใครจะเป็นซูลูผมก็ไปเลยหน่วยก้านดีปุ๊บเรียบร้อย ก็จะมีซูลูประมาณหกเจ็ดแปดคนนะครับเอ้ยแปดคนนะครับ หนึ่งในนั้นคือเพื่อน ร่วมห้องที่อยู่ตอนม.ปลาย ไปหามาว่าใครนะครับถ้าเพื่อนม.ปลายได้ดูคลิปนี้ ทายดูซิผู้ชายทั้งหมดสิบห้าคนน่ะหนึ่งในนั้นคือซูรูเป็นซูรูเคยเป็นซูรูอยู่ผมตอนม.สองด้วยนะฮะอ่า ไปทายมานะฮะ ถ้าตอบถูกมีรางวัลเพราะผมจะจำได้เหมือนกันแต่แต่คนนั้นก็น่าจะไม่รู้นะ <laughs> นะครับผมเป็นซูรูครับ ก็คือไม่อะไรมากครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บคิวปุ๊บคิวซ้อมคิวซูรูครับก็คือซูรูแย่งแย่งนะแปดคนก็คือวันเลยนะครับ ก็หลังจากนั้นเลยก็มันก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับก็วันที่สองบุกเบิกนะครับก็จะเป็นเครื่องยิงน้ำนะฮะ ซึ่งจะเป็นอย่างนี้ นะฮะ อย่างนี้ฮะ ก็คือ ดึงปุ๊บ ก็คือเพื่อนเพิ่งดึงนี่ปุ๊บแล้วก็จะพิ้วอย่างนี้ใช่ไหมครับอ่ะอันนี้คือจำลองนะฮะ คือมันจะมีเชือกดึงสองข้างอ่ะผมเป็นจับตรงนี้นะเชือกมันจะไม่มี ปุ๊บปิ้วนะครับ คนตรงเนี้ยบอกไว้เลยว่าตอนบ่าย เรื่องนี้ก็คือมัน ต้องบอกกันเลยครับว่า ผมเพิ่งรู้ เอ้ยผมไม่ค่อยรู้หรอกแต่ผมเห็นกับตาเลยเป็นเหตุการณ์เลย ฟัน ฟันตรงนี้หักอ่ะ มันหักกันนะสองซี่ แต่ความจริงมันจะหลุดเหงือกอ่ะแต่ความจริงแล้วก็ต่อได้พอดีถือว่าโชคดีนะ นะครับก็ดึงเงี้ย ปิ้วฟันเนี่ย ตรงเนี้ยฟันกระเฉาะครับ กระเฉาะออกเลยสองซี่ตรงเนี้ย คือรันทดนะจริงๆ นะครับแล้วพอพอมาอยู่ม.ปลายผมก็เพิ่งรู้เมื่อประมาณสองประมาณเดือนที่แล้วตอนเดือนกันยาเขาจะ ประชุมเรื่องการเข้าค่ายของม.สามเขาก็อาจารย์ชีพก็เล่าให้ฟัง ไอ้เหี้ยพอได้ดีเรื่องนี้กูนึกได้เลยว่าใครอะตอนนั้นน่ะ ตอนนี้อยู่ม.ห้านะครับอยู่รุ่นเรียวผมนั่นแหละนะ